อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ เมื่อมาดามคิมเบอร์รี่นะคะ ออกมาตอบคำถามสำหรับนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายที่เข้าไปถามว่าทำไมต้องออกมาปกป้องแพรวพราว เป็นญาติฝ่ายไหนของแพรวพราว หรือว่ามีส่วนได้เสียอีหยังเป็นหยังต้องออกมาปกป้องแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้นะคะ มาดามคิมเบอร์รี่เนาะเพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งคน ที่พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแพรวพราวและประเด็นดราม่าต่างๆของแพรวพราวเนาะมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านนี้เพิ่นก็เลยออกมาบอกว่ามีหลังไมค์มาถามปกป้องแพรวพราวแล้วแพรวพราวปกป้องเธอไหม เอาจริงๆต้องทำความเข้าใจหน่อยนะ ที่ทำอยู่นี่คือหยิบเอาความบ้าของ เอฟ ซี ฝั่งนั้นที่ว่าให้แพรวพราวแบบบ่สมเหตุสมผล ว่าบ่หยุดแซะไม่เลิก อืม เดี๋ยวเอามาขยายความมาด่าต่อ ฉันไม่ได้ทำเพื่อปกป้องแพรวพราว ไม่ได้มาบอกว่านางดีเลิศประเสริฐศรีนะ ไม่ได้มาอวยนางจนเวอร์วังนะ อีกอย่างแพรวพราวจะมาปกป้องทุกคนที่เข้าข้างนางเป็นไปไม่ได้ มันจะไม่เกี่ยวกับนางจะให้นางมาปกป้องทำไมก่อน บางคนทำคอนเทนต์เอาเรื่องนางมาพูดเอง เราเองก็หยิบมาพูดโดยไม่ขออนุญาตนางเช่นกัน นางก็อยู่ของนางดีๆ ทำคอนเทนต์ใช้ชีวิตไป ไม่รู้ด้วยซ้ำใครหยิบเอานางไปด่าบ้าง ไปอวยบ้าง จะให้นางรับผิดชอบยังไงไหว สรุปดูแลตัวเองกันจ้าทุกคน จะโยนให้นางรับแทน มันไม่ใช่ คิมเบอร์รี่จ้า เกิดอะไรมา รับผิดชอบเอง Don't worry อ่า Don't worry นะคะพี่น้อง ก็คือเพิ่นก็บอกว่าที่มีคนเข้ามาถามเนี่ยว่ามาดามคิมออกมาปกป้อง ออกมาทำคลิปปกป้องแพรวพราวหรือเข้าข้างแพรวพราวเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา แล้วแพรวพราวเนี่ยสิไปปกป้องมาดามคิมเบอร์รี่บอซึ่งมาดามก็บอกว่า Don't worry เพราะมาดามคิมเนี่ยเพิ่นปกป้องตัวเอง และเพิ่นเนี่ยก็หยิบยกประเด็นต่างๆที่ เอฟ ซี บางคน นักเลงคีย์บอร์ดบางคน เอาเรื่องราวของแพรวพราวหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ ใส่ร้ายป้ายสีตีไข่ ต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องราวของแพรวพราว ซึ่งแพรวพราวก็ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องด้วย และบางคนหยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวขึ้นมาพูด ก็ไม่เห็นจะมีใครมาขออนุญาตแพรวพราวเลย แล้วถามว่าทำไมต้องให้แพรวพราวไปปกป้องคนนั้นคนนี้ ในเมื่อว่าทุกเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของแพรวพราว เพราะทุกเรื่องทุกคนเนี่ยหยิบยกขึ้นมาพูดกันเอง มันบ่ได้เกี่ยวกับแพรวพราวเลย แล้วแพรวพราวเนี่ยจะไปรู้เรื่องอะไรด้วย ถ้าบุคคลคนนั้นจะโดนด่าหรือโดนวิพากษ์วิจารณ์ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็หยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวขึ้นมาพูด เป็นประเด็นกันต่างๆนานา แต่ก็ไม่เห็นใครจะมาขออนุญาตแพรวพราวเลย ซึ่งมาดามคิมเบอร์รี่นะคะ เพิ่นก็มีจุดยืนตรงนี้ก็คือ จุดที่เพิ่นเอาเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงหรือวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวของแพรวพราวเนี่ย เพิ่นก็เอามาแยกเป็นประเด็น แล้วก็ออกมาพูดถึงว่า ทำไมต้องตามแซะตามด่าตามด้อยค่าแพรวพราวไม่แล้วไม่เลิก รวมกระทั่งไปด้อยค่าคนที่มาอยู่ข้างๆแพรวพราวอีก คนที่มาเป็นกำลังใจให้กับแพรวพราว คนที่มายืนเคียงข้างแพรวพราว ไม่เว้นแม้กระทั่งทนายส่วนตัว ทนายที่เข้ามาทำคดีให้กับแพรวพราว ก็ยังโดนหางเลข โดนด้อยค่าไปด้วย ซึ่งมาดามเพิ่นก็มองว่าจุดๆนี้เนี่ยมันไม่เป็นธรรม มันไม่ยุติธรรม เพราะบางคนเนี่ยที่วิพากษ์วิจารณ์แพรวพราวเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์จากอคติส่วนตัวของตัวเอง ไม่ได้พูดตามเนื้อผ้าหรือความเป็นจริง และมาดามบอกว่าไม่จำเป็นหรอกที่แพรวพราวเนี่ยจะต้องออกมาลุกขึ้นมาปกป้องมาดาม เพราะมาดามเนี่ยก็ยกเรื่องของแพรวพราวขึ้นมาพูดโดยไม่ขออนุญาตแพรวพราวเหมือนกัน อืม แล้วก็ เอฟ ซี บางคนเนี่ยก็เอาเรื่องของแพรวพราวเนี่ยความบ้าคลั่งเนาะ ก็คือเอาเรื่องของแพรวพราวเนี่ยหยิบยกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์บ่สมเหตุสมผล ว่าบ่หยุดแซะบ่เลิก อ่า เดี๋ยวก็เอาเรื่องนั่นเรื่องนี้มาขยายความต่อ แม้กระทั่งแพรวพราวเนี่ยกินข้าวกะผิด แต่งโตกะผิด เกาหน้ากะผิด ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือถ้ามันเป็นแพรวพราวเนี่ยมันผิดทุกอย่าง ซึ่งเพิ่นก็มองแล้วว่า มันบ่สมเหตุสมผล คือเฮาวิพากษ์วิจารณ์ไผจากคนนึงเนี่ย คนทุกคนน่ะมันบ่มีคนดีเลิศประเสริฐศรี มาดามคิมเบอร์รี่ก็บ่ได้บอกว่าแพรวพราวเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีทุกสิ่งทุกอย่าง มาดามก็บอกว่าที่เพิ่นออกมาทุกมื้อนี้เนี่ยแค่ไม่เห็นด้วยกับคนบางคน คนบางกลุ่ม และบางเรื่องที่หยิบยกขึ้นมา วิพากษ์วิจารณ์แพรวพราว เฮ็ดให้แพรวพราวเนี่ย ได้รับความเสียหายทางชื่อเสียง เพิ่นแค่ไม่เห็นด้วยในเรื่องเรื่องนี้ เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นนี้ จะมาบอกว่าพูดถึงไปว่าคนอื่นแทนแพรวพราวแล้วแพรวพราวออกมาปกป้องมาดามไหม มาดามบอกว่าทุกมื้อนี้เนี่ยปกป้องตัวเอง เพราะเราเองก็หยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวมาทำเป็นคอนเทนต์ มาทำ อ่า มา มาพูดถึงเหมือนกัน และก็ไม่เคยไปขออนุญาตแพรวพราวเลย ถ้าจะบอกว่าให้แพรวพราวมา มาบอกลุกขึ้นมาปกป้อง เอฟ ซี เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของแพรวพราว เพราะว่านางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครหยิบยกเรื่องนางขึ้นมาพูดบ้าง เออ แต่ละมื้อแต่ละวันนะคะ มีเป็นร้อยเป็นพันช่องเนาะที่หยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวเนี่ยขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาพูดถึง แล้วแพรวพราวเนี่ยจะต้องลุกขึ้นไปปกป้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเลยเหรอที่หยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวขึ้นมาพูด เออ บางคนก็อวยบ้าง บางคนก็ด่าบ้าง พี่น้อง อืม แล้วจะให้แพรวพราวเนี่ยไปรับผิดชอบยังไงไหว ในเมื่อทุกคนเนี่ยก็ไม่เคยได้ขออนุญาตแพรวพราวก่อน ก่อนที่จะหยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวขึ้นมาพูด มาดามก็เลยบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวก็แค่หยุดพูด หยุดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแพรวพราวแสงทอง ก็แค่นั้นเอง แต่จะมาบอกว่ามาดามเนี่ยต้องให้แพรวพราวมาปกป้องก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะแพรวพราวก็ไม่รู้เรื่องด้วยกับ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่หยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวขึ้นมาพูด และมาดามก็เป็นหนึ่งในคนที่หยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวมาพูด และเพิ่นก็ดูแลตัวเอง และ I don't care ถ้าใครจะวิพากษ์วิจารณ์แบบไหน เพราะมาดามก็มีมุมมองของตัวเอง ก็คือมุมมองนี่แหละค่ะ ก็คือมุมมองว่า บางคนก็ไม่สมเหตุสมผลที่หยิบยกเรื่องราวของคนอื่นขึ้นมาพูด โดยที่ไม่มีมูลความจริง และมาดามก็ไม่เคยบอกว่าแพรวพราวดีเลิศประเสริฐอะไร แต่มาดามแค่ขัดหูขัดตาและตะขิดตะขวางใจเกี่ยวกับคำพูดหรือบุคคลอื่นๆ ที่หยิบยกเรื่องราวนั้นๆขึ้นมา โดยที่มันไม่มีอะไรที่เป็นความยุติธรรม กล้าพูดกล้าแสดงออกเมื่อก่อนเนี่ย มาดามเพิ่นก็อาจจะเคยพูดถึงแพรวพราวในทำนองที่ลบ ในเมื่อเรื่องที่ทำไม่ถูก อ่ะ ถึงเวลาก็หยุด เพราะจริงๆแล้วมันคือเรื่องของครอบครัวของแพรวพราว แต่มีคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัว มาด่าสองปีแล้วยังไม่เลิกด่า และในบางเรื่องก็ไม่ใช่ความจริง แต่งกันขึ้นมาเองทั้งนั้น ใครพูดอะไรไปก็ต้องรับผิดชอบของคำพูดตัวเอง ถูกต้องแล้วค่ะ อ่า นี่นะคะก็คือความคิดเห็นจากแฟนคลับ เอฟ ซี ของแพรวพราวที่บอกว่าลุกขึ้นมาปกป้องแพรวพราวแล้วแพรวพราวมาปกป้องคุณไหม ณ ปัจจุบันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าขนาดเราไปหยิบยกเรื่องราวของแพรวพราวขึ้นมาพูด ยังไม่ขออนุญาตเจ้าตัวเขาเลย แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่า เอฟ ซี แฟนคลับคนไหนบ้างที่พูดถึงเขาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ สาวโบแบ้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ